เราจะไม่ยอมเสียผืนแผ่นดินไทยไปแม้แต่ตารางเซนเดียว ว่าซั่น ว่าซั่นเนาะ ใครก็แล้วแต่ที่ว่านายกหนูนะ นิสัยไม่ดีมากๆ เราจะโกรธมากๆ ที่ใครมาว่านายกหนู อย่ามาว่านายกหนู ที่นายกหนูพูดเนี่ย เขาพูดจริงทำจริง เขาทำแน่นอนค่ะ เขาทำแน่นอน เราเชื่อใจเขา ล้านล้านเปอร์เซ็นต์ เราจะไม่เสียแม้แต่ตารางเซนเดียวในผืนแผ่นดินไทย แต่เราจะยกวัดพระแก้วให้เขาไปเลยจ้า เราจะเสียทำไมเล็กๆ น้อยๆ เรายกประเทศให้เขาไปเลย มันจะได้สบายใจ มันจะได้ไม่ต้องรบกัน ต่างชาติหรือชาวสหประชาชาติเนี่ย เขาจะได้ชื่นชมไง ว่าประเทศไทยเนี่ยมีความเป็นมนุษยธรรม ทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อให้ชาวต่างชาติหรือชาวสหประชาชาติเนี่ย เขาชื่นชมเรา แต่ผืนแผ่นดินเสียไปก็ช่างแม่มัน ให้มันเสียไป เพราะว่าเราทำอะไรเราเอาหน้า เราอยากจะให้ผู้คนเขาชื่นชม แต่เราจะเสียผืนแผ่นดินช่างโคตรแม่มัน มันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ ตามนั้นนะ ไปหาต้มมาม่ากินก่อน เหนื่อยแล้ว